พี่บอกเลยว่าโหตอนนี้คือปัง ทั้งหมดนี้คือทีมพี่ พี่ไม่ได้ทำคนเดียว พี่อยากได้ช่างที่เป็นช่าง built-in
บอสเก่งจังเลยทำทุกอย่างได้คนเดียวขนาดนี้เลยทำได้ยังไง
มันจะทำได้ยังไงล่ะบ้าเหรอพี่ไม่ใช่ซูเปอร์แมน พี่ทำคนเดียวไม่ได้ และเนี่ยก็คือทีมงานของพี่ทั้งหมดเลย ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่อยู่ว่ะ <laughs> ใครที่ชอบโทรมาเรียกไปดูหน้างานให้หน่อย แค่รูปมันไม่พอ มันไม่ตรงปกคนนี้เลยจ้ะ มันเลยไม่ค่อยอยู่ นี่แบบสวยๆ แบบเข้าใจเคลียร์ๆต้องนี่เลย เออ นี่กำลังสรุปให้เลย นี่ก็แบบเหมือนกัน เคลียร์แบบใหม่ๆ create ตรงนี้เงินเงินทองทองนะ เป๊ะเคลียร์ นี่ชุดประจำชาติ สวยสวยสวยงามงามงามสุดยอดนี่เลย คนดูแลเลย และคนนี้ที่เห็นบ่อยๆ โอ้ยยิ้มสวย โทรมาด่านะ ไม่ต้องโทรหาพี่โทรหาคนนี้เลยอะ <laughs> ผมก็ได้ ยังไงนะพี่เมย์บอกพี่ว่าหนูขาดอะไรไป
ขาดช่างค่ะ
เห็นอย่างนี้ป่ะ ทั้งหมดนี้คือทีมพี่ พี่ไม่ได้ทำคนเดียว พี่บอกเลยว่าโหตอนนี้คือปังจึ้งสุดๆ เราเป็นระบบขนาดนี้ สิ่งที่พี่อยากได้อยากได้เพิ่มเติมอยากได้ทีมเข้ามาคุยกับพี่เพิ่มเติมเนี่ยก็พี่อยากได้ช่างที่เป็นช่าง built-in มีความถนัดความเก่งในการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ แล้วรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันจะเป็นรายได้เป็นโอกาสเพิ่มเติมให้ แค่มีรถมีอุปกรณ์ เราเติบโตได้เพราะเรามีทีมที่ดีเนาะทุกคนมีคุณค่าแล้วสามารถที่จะมาร่วมงานเป็นทีมเดียวกับพี่ได้ อยากรู้จักพี่อยากร่วมงานกับพี่ก็ทักหาเมย์ได้ มาคุยกับพี่ได้
ได้